สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับคุณครูเอค่ะ นางสาวมริวรรณภูขาว ประจำชั้นอนุบาล2/2โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกันในสัปดาห์ที่ 25 ค่ะ ในหน่วยเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้แสนรักนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่1นะคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างและลักษณะของต้นไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูลักษณะรูปร่างของต้นไม้ที่คุณครูเอนำมาฝากนะคะ จะมีทั้งเป็นยังไงคะเด็กๆ มีทั้งพุ่มเตี้ย มีสูงใหญ่นะคะ ต้นไม้ที่มีหนามก็มีนะคะเด็กๆนะคะ ซึ่งลักษณะรูปร่างของต้นไม้ก็จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของแต่ละชนิดนั่นเองค่ะเด็กๆเรื่องที่2นะคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ก็คือเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ เด็กๆนะคะ รู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับส่วนประกอบของต้นไม้ เรามาดูกันเลยนะคะ ก็จะมีอะไรคะ มีรากนะคะลำต้น มีใบ มีดอก และก็มีผลนั่นเองค่ะนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วนะคะ ต้นไม้ก็จะมีส่วนประกอบคล้ายๆกันแบบนี้นี่เองนะคะ แต่ก็จะมีบางชนิดนะคะที่ไม่มีดอกแล้วก็ไม่มีผลนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละชนิดแล้วก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของต้นไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆลองไปสำรวจต้นไม้ที่อยู่รอบๆบ้านของเด็กๆดูนะคะ ว่าส่วนประกอบของต้นไม้จะมีเหมือนที่คุณครูเอนำมาฝากหรือไม่นะ เรื่องที่3นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงรักษาต้นไม้ค่ะ เด็กๆนะคะสามารถช่วยกันดูแลต้นไม้ได้โดยการรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย แล้วก็หรือว่าจะถอนหญ้าที่โคนต้นไม้ก็ได้นะคะ ไหนเด็กๆคนไหนทำได้บ้างคะ น่ารักมากค่ะนะคะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อที่ต้นไม้ของเราจะเป็นยังไงคะ เติบโตนะคะ อยู่กับเราไปนานๆค่ะ สาระที่4แล้วนะคะ เด็กๆเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของต้นไม้ค่ะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายนะคะ เรารู้หลักๆเลยก็คือจะทำให้อากาศเป็นยังไงคะ บริสุทธิ์นะคะ ให้ร่มเงานะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนะคะ ที่สามารถบางอันก็สามารถนำมาเป็นอาหารของสัตว์ได้นะคะนำมาเป็นของใช้ได้นะคะนำมาสร้างบ้านก็ได้นะคะเด็กๆ โอ้โห ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ประโยชน์ของต้นไม้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆรักต้นไม้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องดูแลช่วยดูแลรักษาต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตไปด้วยกันนะคะ สำหรับสาระสุดท้ายนะคะ สาระที่ 5 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องโทษของต้นไม้ค่ะ ต้นไม้บางชนิดนะคะก็มีอันตรายนะคะ นอกจากมีประโยชน์แล้วก็จะมีโทษด้วยนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ ๆนะคะ ถ้าปลูกอยู่ใกล้บ้านเรา แล้วมีลมพายุมา ต้นไม้อาจเป็นยังไงคะ ล้มทับบ้านเราก็ได้นะคะ และโทษของต้นไม้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือต้นไม้บางชนิดนะคะ อาจมีพิษนะคะ ถ้าเด็กๆไปโดน หรือว่าไป สัมผัสผิวของเราก็อาจจะแพ้ได้ค่ะเด็กๆ หรือบางชนิดถ้าเราเข้าไปใกล้ก็อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตก็มีนะคะเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ อย่าเล่นซุกซนจนเกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆ ต้นไม้แสนรักที่คุณครูเอนำมาฝากในสัปดาห์นี้ เด็กๆอย่าลืมนะคะบ้านใครนะคะที่มีต้นไม้ให้เด็กๆดูแลแล้วก็รักษาต้นไม้ของเรานะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูเอไปก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ